ส่วนของความปลอดภัย โรงเรียนมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ ภายใต้มาตรการความปลอดภัย MOE Safety Center เพื่อการคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนในด้านการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคม โดยการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ มาตรการป้องกัน มาตรการปลูกฝัง และมาตรการปราบปราม โดยดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ตั้งแต่ต้นปีการศึกษาในทุกระดับชั้น ซึ่งมีเป้าหมายคือ เยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% ป้องกันความปลอดภัยด้านการจราจร โดยประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ครูเวรประจำวัน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียน ในการดูแลความเรียบร้อยในช่วงเช้าและช่วงเย็น ช่วงระหว่างปิดภาคเรียน งานอาคารสถานที่ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ ให้มีสภาพพร้อมใช้งานและปลอดภัยดังนี้ 1. ปรับปรุงห้องสุขาของโรงเรียนให้มีมาตรฐานตามเกณฑ์ 5 ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ตามโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของสพฐ ทั้งนี้สภาพปัญหาห้องสุขาก่อนดำเนินงาน พบว่าฝาโถส้วมแบบนั่งชักโครก และถังเก็บสำรองน้ำ เกิดการแตกชำรุด จึงต้องถอดถังสำรองน้ำด้านหลังออก อ่างเก็บน้ำและภาชนะตักน้ำราดมีความเก่าและสกปรก ขาดสบู่เหลวล้างมือ นักการภารโรงได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องสุขาให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม และมีบริการสบู่เหลวที่อ่างล้างมือ 2. แนวทางป้องกันเหตุความไม่ปลอดภัยที่เกิดสภาพอากาศร้อนจัด ทางโรงเรียนได้ทำการเฝ้าระวัง และป้องกันเหตุความไม่ปลอดภัยที่เกิดจากสภาพอากาศร้อนจัด เพื่อป้องกันเหตุความไม่ปลอดภัยที่อาจเกิดจากสภาพอากาศร้อน แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในช่วงเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ งดการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง จัดเตรียมจุดบริการน้ำดื่มสะอาดให้มีความเพียงพอ โดยจัดซื้อเครื่องกรองน้ำ ระบบ RO และปรับปรุงซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ตรวจสอบสายไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ และพัดลม ให้มีความพร้อมใช้งาน โดยเปลี่ยนหลอดไฟในห้องเรียน ห้องสำนักงาน ภายในอาคาร 1 อาคาร 3 และอาคาร 4 ตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร 3. ติดตั้งโคมไฟส่องทางแบบโซลาร์เซลล์ให้แสงสว่าง หน้าอาคารเรียนและหน้าบ้านพักครู 4. ปรับปรุงระบบกระแสไฟฟ้า เปลี่ยนขนาดสายไฟอาคาร 4 ให้เหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในอาคาร 5. มีการปรับปรุงติดตั้งกันสาดหน้าอาคาร 3 ช่วยบังแสงแดดส่องหน้าห้องเรียน เนื่องจากกันสาดเดิมมีความชำรุดผุพังและเสื่อมโทรม 6. นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงหอประชุมตากสิน มีการติดตั้งจอ LED บนเวที เพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย และ 7. ในด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน โรงเรียนบางปะหันได้ประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลบางปะหัน ในการบริการระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตน บนแพลตฟอร์มหมอพร้อม เพื่อรองรับการให้บริการระบบสาธารณสุขตามนโยบายภาครัฐ 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ในการเข้ารับบริการการรักษาหรือปรึกษาปัญหาสุขภาพ โรงเรียนบางปะหันได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยระบบวิเคราะห์แนวข้อสอบ PISA Style Online Testing ระบบ PISA Live และแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมิน PISA เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน การเตรียมความพร้อมประกอบไปด้วย 3 กลุ่มสาระดังนี้ 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยในเรื่องของการอ่าน ซึ่งในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบางปะหันได้ส่งกลุ่มตัวอย่างนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 70 คน เข้าร่วมทำแบบทดสอบ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2567 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยได้มีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดระหว่างทาง เป็นตัวชี้วัดระหว่างการจัดการเรียนรู้ และตัวชี้วัดปลายทาง เป็นตัวชี้วัดผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอน และการวัดประเมินผลของครูเกิดความยืดหยุ่นและคล่องตัว ผู้เรียนได้เข้าถึงองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อการพัฒนาตนเองที่ตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก และมีการปรับตามรายวิชา ตามโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบมีการเพิ่มรายวิชาในแผนการเรียน วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เช่น รายวิชาสเต็มศึกษา พลังงานทดแทน วิทยาศาสตร์และความงาม เชื้อเพลิงเพื่อการคมนาคม โครงงานวิทยาศาสตร์พลังสิบและในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เช่น รายวิชาเส้นทางสู่นวัตกรรมพลังสิบนวัตกรรมพลังสิบพลังสิบคิดสร้างสรรค์ สัมมนาวิทยาศาสตร์พลังสิบจึงสอดคล้องตามความต้องการของท้องถิ่น และทันต่อการเปลี่ยนแปลง ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบางปะหันดำเนินการขับเคลื่อนเตรียมความพร้อม เตรียมรับการประเมินรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ในปีการศึกษา 2567 โดยการประชุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนจัดทำลูกเล่มรายงาน และเตรียมเอกสารพร้อมรับการประเมิน อีกทั้งยังได้ดำเนินการค้นหาความโดดเด่นของสถานศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ.ในด้านคุณธรรมจริยธรรม และด้านภาษาไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษระดับ 3 ดาว โดยบริหารจัดการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเพื่อจัดเตรียมเอกสาร โรงเรียนได้ดำเนินการออกแนะแนวการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ให้กับโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน 38 โรงเรียน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์คุณภาพการบริหารจัดการในด้านการศึกษาและกิจกรรมเปิดบ้านนิทัศน์วิชาการเพื่อให้นักเรียนได้เข้ามาร่วมกิจกรรมที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้โรงเรียนยังมีโครงการมอบทุนการศึกษาเพชรนครใน เป็นทุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตร ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 สำหรับนักเรียนที่สอบได้ลำดับที่ 1-10 ของโรงเรียน เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนบางปะหัน และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จึงทำให้จำนวนนักเรียนที่เข้าศึกษาต่อของโรงเรียนบางปะหันเพิ่มสูงขึ้น โดยเปรียบเทียบจำนวน 3 ปีการศึกษาดังนี้ ปี 2565 นักเรียนจำนวน 1,086 คน ปี 2566 จำนวน 1,088 คน และปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียน 1,131 คน ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนบางปะหันจัดทำแผนปฏิบัติการ การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ 2567 ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ แสดงรายละเอียด วิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ของแผนปฏิบัติการ ความเชื่อมโยง ตัวชี้วัด ค่าเป้าหมาย และงบประมาณ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของชุมชน ในส่วนของงบประมาณ โรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 งบลงทุนที่ดินสิ่งก่อสร้าง ได้รับอาคารเรียน 212 ล/57 ข สำหรับก่อสร้างในเขตแผ่นดินไหว จำนวนทั้งสิ้น 18,993,000 บาท โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตรวจสอบสภาพอาคาร และส่งหนังสือขออนุญาตรื้อถอนอาคารเรียน ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย พร้อมทั้งทำหนังสือขอความอนุเคราะห์สนับสนุนเจ้าหน้าที่ร่วมเป็นคณะกรรมการประมาณราคากลาง ช่างผู้ควบคุมงาน และคณะกรรมการตรวจรับงานจากโยธาธิการและผังเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งทางโยธาธิการได้พิจารณาคัดเลือกช่างวิศวกรโยธาให้เป็นคณะกรรมการของโรงเรียนจำนวน 2 ท่านเป็นที่เรียบร้อย และทำหนังสือขออนุมัติทำการรื้อถอนอาคารเรียน และก่อสร้างอาคารหลังใหม่จากวัดอินกัลยาโดยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 มีการประชุมระหว่างวัดอินกัลยา โรงเรียนบางปะหัน และโรงเรียนวัดอินกัลยา ในเรื่องของการทำสัญญาขอเช่าที่วัดทั้งระยะรายปีและระยะยาว พร้อมทั้งมีการพิจารณาการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ ซึ่งความสูงของอาคารอาจจะบดบังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ของทางวัด ร่วมกับนายอำเภอบางปะหัน และคณะกรรมการวัด โดยในวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นายอำเภอบางปะหัน ติดต่อประสานงานให้เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงอ่างทอง มาวัดเปรียบเทียบอาคารหลังใหม่ ซึ่งมีความสูงกว่าอาคารหลังเดิม 40 เซนติเมตร ส่วนความยาวของอาคารหลังใหม่สั้นกว่าอาคารเดิม 20 เมตร ตัวอาคารหลังใหม่หากตั้งชิดกับแท้งน้ำประปา จะไม่บดบังพระองค์ใหญ่ของทางวัด พร้อมกันนี้ การเช่าที่ดิน ทางโรงเรียนได้ขอคำปรึกษาจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้รับการประสานงานจากนายอำเภอบางปะหัน ติดต่ออาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้เขียนแผนผังที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง อาจารย์วิทยาลัยการอาชีพเสนา และอาจารย์วิทยาลัยการอาชีพวิเศษชัยชาญ ถ่ายภาพมุมสูงของสิ่งปลูกสร้างของวัด โรงเรียนบางปะหัน และโรงเรียนวัดอินกัลยา ซึ่งการเขียนแผนผังและถ่ายภาพมุมสูง เป็นเอกสารแนบในการขอเช่าที่ดินระยะยาว ซึ่งขณะนี้การดำเนินงานอยู่ระหว่างการรอนัดประชุมพิจารณาครั้งต่อไป ในวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2567 เมื่อวันที่ 11 และ 12 พฤษภาคม 2567 ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมมอบตัวนักเรียน และประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เพื่อพบปะพูดคุย และชี้แจงแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียน พร้อมทั้งมอบหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน และเครื่องแบบให้แก่นักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 ในด้านของการสนับสนุนส่งเสริมและเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร เนื่องจากโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน โดยมีหลักสูตรที่เกิดจากความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ตรงตามวิชาและแผนการสอนที่เปิดสอน จึงมีการบริหารจัดการอัตรากำลังครูให้ครบทุกวิชาเอกและเพียงพอ ทั้งการจ้างครูผู้สอนในวิชาเอกเฉพาะ บุคลากรสายสนับสนุนที่ดูแลความเรียบร้อยของโรงเรียน ทั้งแม่บ้าน นักการภารโรง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนครูทางด้านสมรรถนะทางวิชาชีพ โดยเน้นที่ทักษะการจัดการเรียนการสอนให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ทั้งยังส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองตามขีดความสามารถ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงเรียนบางปะหันมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และพร้อมขับเคลื่อนการเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพอย่างยั่งยืน